ขอบคุณขอบคุณขอบคุณทันทีการุณนำกำลังใจมาให้ ลุงป้าไม่มีอะไร จะตอบแทนให้นอกจากคำว่าขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ
สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ลุงป้าพาปั่นพากินพาเที่ยวค่ะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าค่ะ ก่อนอื่นก็ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ที่มีให้กับช่องลุงป้าพาปั่นพากินพาเที่ยวค่ะ มื้อนี้ครัวลุงป้าจ้ะพี่น้องบ่ได้เข้าครัวหลายมื้อค่ะบ่ค่อยสบายเนาะค่ะเนาะบ่ค่อยสบาย อยากกินหยังเผ็ดๆคือสิมีแฮงค่ะบ่ส่วงค่ะพี่น้องบ่ส่วง มื้อนี้ก็เลยมา ตำบักหุ่งค่ะพี่น้องตำบักหุ่งแบบบ้านๆใส่งบประมาณบ่เกิน 20 บาท ตำบักหุ่งแบบบ้านๆค่ะพี่น้องบ่ได้ใส่อิหยังจ้ะพี่น้อง บ่ได้ใส่อิหยังค่ะ ก็ใส่ <laughs> บ่ได้ใส่กุ้งบ่ได้ใส่ปลาหมึกนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะนะคะ แล้วก็มีดักแด้พี่น้องมีตัวหนอนค่ะนี่ค่ะดักแด้บ้านเฮานะคะตัวไหมนะคะตัวหนอนค่ะ แบบบ้านๆเฮาค่ะนะคะยายเพิ่นให้มาเนาะค่ะ นะคะ แล้วก็สิมีผักค่ะพี่น้อง ผักเม็กค่ะผักเม็กปลูกเองค่ะ กระถินริมรั้วก็ปลูกเองค่ะแล้วก็ใบบักยมนะคะพี่น้องผักแกมนะคะ แกมด้วยเส้นมาม่าจ้ะพี่น้องจ้าเส้นมาม่าค่ะนะคะ ที่ขาดบ่ได้ก็คือ น้ำปลาร้าณัฐนันแซ่บนัวคือเก่าจ้ะพี่น้องนี่ค่ะขาดบ่ได้ค่ะมีไว้ประจำบ้านนะคะขาดบ่ได้ค่ะ แซ่บนัวของเพิ่นอีหลีจ้ะนะคะณัฐนันแซ่บนัวค่ะสนใจก็ ติดต่อตามเพจที่ป้าเคยให้ไว้ได้เด้อจ้ะเด้อนี่ค่ะณัฐนันแซ่บนัวค่ะอยู่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะจ๊ะเนาะนะคะ บักฮุ่งก็บ่ได้ซื้อจ้ะพี่น้อง บักฮุ่งกับสวนลุงทองค่ะ เบิ่งบักฮุ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งเลย หน่วยบักฮุ่งลุงทองค่ะลุงทองเล่าปลูกค่ะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ลุงทองไหมาค่ะนี่ค่ะบักฮุ่ง โอ้ยหน่วยหนึ่งตับหนังหลายมือเป็นอาทิตย์ค่ะ นะคะ ปลูกหยังก็งามค่ะสวนลุงทองเนาะค่ะเนาะนะคะ ก็คือว่า งบประมาณตาป่านี่ในการตำมันนี่บ่เกิน 20 บาทนะคะ กับบักพริกซื้อมาสิบบาทกับแบ่งตำห้าบาท นะคะ มะเขือเทศก็ซื้อมา 20 บาทแบ่งตำสิบบาทนะคะนะคะนอกนั้นก็บ่ได้ซื้ออิหยังเนาะค่ะเนาะเครื่องปรุงเฮาบักนาวเฮาก็ปลูกเองจ้ะ นะคะ ก็เลยว่ามื้อนี้ตำแบบบ้านๆงบประมาณบ่ถึง 20 บาทจ้ะพี่น้องนะคะ มาจ้ะมากินน้ำปลาจ้ะแซ่บๆนำกันค่ะมันเป็นบ่ซวงเนาะค่ะเนาะ เป็นบ่ซวง ไข่ค่ะไข่สองสามมื้อเป็นบ่ซวงเนาะซดน้ำมั้ง
แซ่บหลายพี่น้องมึง
ป้าเสียห้อย เอาห้อย ดักแด่ค่ะ ผัดกระแสบพี่น้อง ผัดกระข้าวผัดใส่โหระพากระแสบ ย่ำกระแสบค่ะกินเหลนกระแสบค่ะ ตัวนอนบานเฮ้าค่ะ ป้า ขวดใส่เกลือนะคะเนาะ ขวดใส่เกลือค่ะ มาจ้ะ กินน้ำกับกระป่าค่ะ ป้าได้เส้นมามาพี่น้อง ขออนุญาตใส่มือนะคะเพราะว่าล้างแล้ว ก็เสร็จมามา บะฮุงป่าจักใหญ่ๆพี่น้อง ยังกินส่วนค่ะจักคำใหญ่ๆโอ้จักอันเส้นใหญ่ๆค่ะ อืม แบบ ไม่ได้ใส่เส้นกระปุ้นค่ะใส่เส้นมาม่าเนาะค่ะ ใบบักย่อมอ่อนพี่น้อง ลุงเราตัดตกแกงกิ่งมัน ออกงามๆค่ะ แบบบานๆดีๆจ้ะ ผักเม็กพี่น้อง ผักเม็กปูค้างหัว คนๆกับว่าบ่ให้กินผักเม็กเนาะค่ะ จะเป็นอีหยังบ่ฮู้กันนะคะ แต่ว่าป้าว่ามักแล้ว กินกะลาบปลาเนาะค่ะกินกับไข่มดแดง อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ ซวงไข่ค่ะ ซวงไข่บ่ได้เข้าครัวเป็นอาทิตย์ค่ะ ครัวลุงป้า
บ่ได้เข้าเป็นอาทิตย์
ต้นนอน กินแบบนี้ไม่ต้องกินข้าวก็ได้เนาะค่ะ ถ้าจักปะหุ่งเส้นหน่อยๆป้าบ่ค่อยมักค่ะ ป้ามักเส้นใหญ่ๆเนี่ย ลูกสาวก็บ่ว่างค่ะอ่านหนังสือสอบ ลุงก็บ่ว่าง <laughs> ก็เลยกินผู้เดียวค่ะ แล้วยังกินเที่ยงนะพี่น้องจ๋า ยังกินเที่ยงกันเนาะ กินละบ่กินละบ่มาเด้อมาเด้อ มากินน้ำปลาค่ะ อืม ใส่ซอน สดดักแดกค่ะ ใส่เส้นมาม่ากับแซ่บเนาะค่ะ บะฮุ่งลูกท่องกรอบอีหลีค่ะ บ่แพ้บะฮุ่งตลาดเลยค่ะ บะฮุ่งหน่วยใหญ่ครับ จะพันหยังพี่น้อง บ่ฮู้พันธุ์เพิ่นค่ะ สิว่าแขกดำก็แม่นเนาะจ้ะเนาะมันผสมบ่ค่ะ กินเส้นมาม่าก็แซ่บกัน กับปุ่นเนาะค่ะมันแซ่บคนละอย่างเนาะจ้ะเนาะ อืม ขึ้นของหัว ช่วงนี้ผักออกหลายค่ะ หน้าฝนเนาะค่ะ หน้าฝนผักออกงามค่ะ เก็บกินได้ตลอดเวลาค่ะ หมอหน้ากระดกพี่น้องเพื่อนเนี่ย หมอมาดกน้ำลายพร้อมค่ะ กินยามไหนแซ่บยามนั้นตำบักหุ่ง มักรสชาติใด ก็ตามรสชาติเฮาที่เฮามักค่ะ มักไผมักมันสูตรไผสูตรมันนะคะ อืมค่ะ แล้วแต่เฮามักเนาะค่ะเนาะ บางคนก็มักใส่น้ำมะขามเปียก ป้ามักใส่บักนาวซั่นนะคะ บางคนก็มักเส้นบักหุ่งแบบจักเส้นบักหุ่งแบบขูดเนาะค่ะ ป้าว่า แบบจัก เส้นใหญ่ๆค่ะ อืม แดดๆมันๆพี่น้อง ที่เหลือป้าถึงไปผัด ผัดใส่ใบโหระพาเนาะค่ะ แซ่บค่ะ ตำถาดบางอย่างหนึ่ง มีผู้ใดแย่ง อากาศครึมๆค่ะ ฝนสิตกเนี่ยค่ะ ยามตกมาบ๊ายบายอยู่ค่ะ ก็ให้รักษาสุขภาพนะพี่น้องเนาะ รักษาสุขภาพนะคะเด้อนะคะอากาศเปลี่ยนแปลง ที่เข้าสู่หน้าหนาวแล้วฝนก็มา ปลายฝนต้นหนาวขึ้นมาเนาะ อืม ส่วงไข่พี่น้องจ๋า แต่รู้สึกว่าไข่ บ่ส่วงบ่เศร้าเนาะ สัตว์ตำบักหุ่งเผ็ดๆนี่ค่ะมีแห้ง เผ็ด เสร็จมาม่า เอาแต่สิบ่เผ็ดนะอุ้ยสวงแห้งค่ะสวงไข่ได้ค่ะ อืม ตำบักหลายพี่น้อง ขออภัยด้วยกินบ่เบิดเนี่ย ก็สิกินบ่เบิดพี่น้องจ๋า แก้ม อืม อืม ยิ่งกินยิ่งมันตัวหนอนค่ะ ช่วงไข่แห้ง แก้เผ็ดก่อน ข้าวกระยาสารทบ้านเฮาพี่น้อง ข้าวกระยาสารทหรือข้าวตอกแตกบ้านเฮา ป้าลงคลิปให้เบิ่งอยู่ค่ะเฮ็ดแบบบ้านๆค่ะบุญข้าวกระยาสารทบ้านป้าเดือน แต่ว่าบ้านป้าค่ะอำเภอราศีสไลด์เนาะค่ะ กินแก้เผ็ดครับ สมัยพ่อสมัยแม่ เพิ่นว่ามันอันมันปั่นบ่อยู่ค่ะ ให้ปัดคือข้าวเหนียวนี่ค่ะ แก้เผ็ด หอมค่ะ หอม หอมใบเตยพี่น้อง ใบเตยแล้วก็บักพร้าวค่ะ อืมครับ ค่ะจั่งใดก็ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กับ ลุงป้าพาปั่นพากินพาเที่ยวค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยจ้ะพี่น้องจ๋า
คุณขอบคุณขอบคุณทันทีการุณนำกำลังใจมาให้
นะคะที่มีให้ป้าเดือนกับลุงเชษนะคะ นะคะก็ให้พี่น้องรักษาสุขภาพค่ะ ให้อยู่ดีมีแห้งค่ะนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนนะคะ
ลุงป้า ไม่มีอะไร จะตอบแทนให้นอกจากคำว่าขอบคุณ
พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าจ้านะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณ ขอบคุณ